สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะขอรับเจ้ามณีทุกท่าน ราชันเทพอัญมณี ตอนที่301กฎเวลาแห่งการสร้าง สิ่งหนึ่งที่ภูตพฤกษาไม่ได้ขาดแคลนคือทักษะธาตุชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ต้นไม้แห่งชีวิตบรรพกาลผ่านการวิวัฒน์ครั้งที่สองไปแล้วแม้ว่าพลังของจักรพรรดินีผู้สาพฤกษาจะหมดลงไปเป็นจำนวนมหาศาลแต่ในขณะนี้การรั้งศัตรูไว้ครึ่งนาทีก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หลวงอะไรยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าพลังชีวิตของเธอจะถูกระบายออกจนหมดแต่หากให้เวลามากพอ เธอก็จะสามารถฟื้นฟูมันได้ด้วยความช่วยเหลือของต้นไม้แห่งชีวิตบรรพกาลนี้เป็นหนึ่งในผลประโยชน์ที่เกิดจากวิวัฒนาการของต้นไม้แห่งชีวิตบรรพกาล หลังจากที่หลุมดำด้านหน้าหน้าอกของโจวเหวยชิงขยายออกจนมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตร ในที่สุดมันก็หยุดลงโจวเหวยชิงค่อยๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นเขาไม่ได้ผลักมันออกไปทางเฟินเทียนแต่กลับยกมันขึ้นสูงเหนือศีรษะของเขาแทนหลังจากนั้นหลุมดำก็ลอยอยู่กลางอากาศเหนือศีรษะของโจวเหวยชิงมันขยายตัวอีกครั้งจนมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ3 เมตร แสงที่บิดเบี้ยวรอบๆหลุมดำกลายเป็นสีขาวประกายทองอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้หลังจากนั้นร่างกายของโจวเหวยชิงก็บิดเบี้ยวกลายเป็นภาพลวงตา เข้ามาเฟินเทียนข้าจะให้เจ้าสัมผัสกับทักษะการสังหารขั้นสูงสุดของข้าดวงตาของโจวเหวยชิงเป็นประกาย มือขวาของเขาชี้ไปที่เฟินเทียนซึ่งถูกจักรพรรดินีภูตพฤกษาพันธนาการไว้ จากภายในหลุมดำเหนือศีรษะของโจวเหวยชิงลำแสงคล้ายงูที่บิดเบี้ยวรุนแรงพุ่งตรงไปยังเฟินเทียนด้อศูนย์ด้วยความเร็วที่รวดเร็วปานสายฟ้า แสงที่บิดเบี้ยวอาจดูอ่อนแอและเล็กมันไม่ได้สร้างคลื่นพลังงานใดๆเลยอย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่แสงที่ดูอ่อนแอได้สัมผัสกับพลังงานชีวิตสีเขียวมรกตของจักรพรรดินีซิดเหอซึ่งงอสามารถดักเฟยเทียนได้สีเขียวมรกตพลังชีวิตได้หายไปอย่างสมบูรณ์อย่างน่าประหลาดใจแม้แต่จักรพรรดินีซิเทก็ยังถูกแสงที่บิดเบี้ยวกวาดไปในพริบตา เป้าหมายไม่ใช่จักรพรรดินีซิดเหอแต่เนื่องจากมันได้สัมผัสกับพลังงานอันทรงพลังที่ปล่อยออกมาจากจักรพรรดินีซิดด้วยการสนับสนุนจากผู้อาวุโสทั้ง 12 คนมันจึงสามารถกวาดล้างจักรพรรดินีไซออกไปได้พลังงานดังกล่าวน่ากลัวเพียงใดวินาทีถัดมามันก็ได้ทิ้งรอยไว้บนลูกบอลทำลายล้างสีดำของเฟินเทียน ขณะที่จักรพรรดินีพูดพฤกษาถูกกวาดออกไปเฟินเทียนก็พยายามหลบหนีด้วยความเร็วสูงสุดทว่าพื้นที่โดยรอบกลับบิดเบี้ยวลงในทันใดนั่นเป็นผลให้เขาสูญเสียการควบคุมร่างกายการเคลื่อนไหวจึงช้าลงมากในเวลาต่อมาลำแสงที่บิดเบี้ยวนั้นก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนร่างกายของเขา นี่คือการสร้างกฎแห่งเวลาเสียงที่ตกใจไม่ได้เป็นของเฟินเทียนแต่เป็นของราชาใต้พิภพทันทีหลังจากนั้นรัศมีที่บิดเบี้ยวก็กระพริบวาบไม่ว่าจะเป็นเฟินเทียนหรือโจวเหวยชิงพวกเขาทั้งคู่ก็หายตัวไปในเสี้ยววินาที กฎแห่งเวลาค่อนข้างคล้ายกับกฎแห่งมิตรอย่างไรก็ตามเนื่องจากกฎแห่งเวลาเป็นทักษะธาตุศักดิ์สิทธิ์จึงเห็นได้ชัดว่ามันมีพลังมากกว่านอกจากนี้ทักษะธาตุกาลเวลาของโจวเหวยชิงไม่ใช่ทักษะธาตุกาลเวลาธรรมดาแต่เป็นทั้งตุการเวลาการสร้างสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร นี่หมายความว่ากฎแห่งเวลาของโจวเหวยชิงได้ผสานเข้ากับพลังแห่งการสร้างสรรค์ภายในปราณศักดิ์ของเขาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแม้แต่ปราณทำลายล้างอันทรงพลังของเฟินเทียนก็ไม่สามารถทำลายมันได้ พลังที่ปั่นป่วนอย่างบ้าคลั่งบนท้องฟ้าก็หายไปในทันใดแม้แต่หลุมดำดูดกลืนขนาดมหึมาที่เฟินเทียนปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ก็หายไปเช่นกันผู้ชมที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆย่อมรู้สึกได้ว่าหัวใจเต้นแรงโจวเหวยชิงทำอะไรกันแน่ทำไมเขาจักรพรรดินีพูดพฤกษาและเฟินเทียนถึงหายตัวไปพวกเขาไปที่ไหนกันนั่นคือกฎแห่งเวลาใช่หรือไม่ กฎแห่งเวลาจะทำให้คนหายตัวไปได้อย่างไร ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่มีความสำคัญสำหรับพวกเขาอีกต่อไปแล้ว เมื่อจักรพรรดินีพูดพฤกษาถูกลำแสงบิดเบี้ยวพัดพาตัวไปเธอก็รู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวช้าลงมากในทันทีไม่นานหลังจากนั้นพลังที่เธอปล่อยออกมาก่อนหน้านี้รวมถึงพลังปราณภายในร่างกายของเธอก็เริ่มลดลงในอัตราที่น่าตกใจอย่างยิ่ง ทันใดนั้นรังสีแสงก็พลันส่องประกายและเธอก็ไปปรากฏตัวขึ้นในสถานที่แปลกๆเธออยู่ในสนามประลองขนาดมหึมาซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ50เมตรแสงรอบข้างถูกบิดเบือนไปทั้งหมดทุกอย่างดูเหมือนจะไม่ใช่ของจริง ในขณะนั้นจู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจักรพรรดินีพูดพฤกษาพิจารณาและตระหนักว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เสื้อผ้าบนร่างกายของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์แม้ว่าเขาจะดูเหมือนอายุเพียง6หรือ7ขวบแต่ใบหน้าของเขาก็ให้ความรู้สึกชั่วร้ายอย่างแรงกล้าในเวลานี้เขามีสีหน้าตกใจเมื่อได้เห็นเพียงเสี้ยวหน้าของจักรพรรดินีพูดพฤกษา เจ้าคือราชินีจักรพรรดินีพูดพฤกษาเสียงของเด็กผู้นั้นเต็มไปด้วยความตกใจแม้ว่าจะเป็นเสียงของเด็กแต่ก็ยังเต็มไปด้วยไอสังหารนอกจากนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะแยกแยะว่าเสียงนั้นเป็นของเด็กชายหรือเด็กหญิง ราชาใต้พิภพจักรพรรดินีพูดพฤกษาร้องออกมาด้วยความตกใจหญิงสาวมองลงมาที่ตัวเองโดยไม่รู้ตัวและไม่นานเธอก็ต้องรู้สึกประหลาดใจ ในขณะนี้ร่างของจักรพรรดินีผู้สาพฤกษานั้นมีขนาดพอๆกับทารกเท่านั้นเธอมีปีกเล็กๆคู่หนึ่งบนแผ่นหลังซึ่งแทบจะไม่สามารถช่วยประคองให้เธอลอยอยู่กลางอากาศได้ด้วยซ้ำสัญชาตญาณของหญิงสาวถูกต้องฐานการฝึกฝนของเธอหายไปเกือบหมดกล่าวอีกในหนึ่งคือตอนนี้เธออยู่ในสภาพเดียวกับที่เธอเคยเป็นเมื่ออายุ6 ขวบหรือว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเธอจะเป็นเฟินเทียนโจวเหวยชิงเจ้าใช้ทักษะอะไรกันแน่ทำไมพวกเราถึงกลายเป็นแบบนี้ ในเวลานั้นเองร่างที่สูงใหญ่กว่าพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆในคลองสายตา โจวเหวยชิงผู้ซึ่งติดตั้งชุดชังพสุธาไร้ที่ยกได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆเมื่อเขาเห็นลานประลองเช่นเดียวกับเฟินเทียนและจักรพรรดินีพูดพฤกษาที่ยืนอยู่ในนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ข้าทำสำเร็จแล้วข้าทำสำเร็จแล้วจริงๆกฎแห่งกาลเวลาช่วยทำให้พวกเขาหวนคืนสู่วัยเยาว์55ข้าทำสำเร็จแล้วจริงๆชั้นรัศมีแสงที่บิดเบี้ยวรอบๆร่างของโจวเหวยชิงทำให้เขาดูราวกับว่าเป็นเพียงภาพลวงตาอย่างไรก็ตามนิสัยหลงตัวเองของเขาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เหวยชิงเกิดอะไรขึ้นกันแน่จักรพรรดินีพูดพฤกษาอดไม่ได้ที่จะถามคำถามนั้นนอกจากนี้เฟินเทียนในวัย6 ขวบยังมีสีหน้ายุยี่อย่างยิ่ง โจวเหวยชิงหัวเราะและตอบว่านี่เป็นหนึ่งในทักษะของข้าเป็นธาตุกาลเวลาที่ข้าได้เรียนรู้หลังจากผ่านด่านเทพเจ้าได้ไม่นาน ทักษะนี้ช่วยให้ข้าสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในพื้นที่เฉพาะกลับสู่สภาพที่พวกเขาเคยเป็นเมื่อตอนยังเด็กในทางกลับกันตัวข้าเองจะไม่ได้รับผลกระทบนั้นด้วยเมื่อไร่ทักษะนี้เสร็จแล้วมันจะเกิดผลอย่างแน่นอนเว้นแต่บุคคลนั้นจะหลบหนีออกจากพื้นที่ที่กำหนดหรือโจมตีข้าก่อนที่ข้าจะไร่จบเดิมทีทักษะนี้อาจไม่สามารถย่อส่วนคนอย่างเฟินเทียนซึ่งมีระดับพลังทำลายล้างสูงเช่นนี้ได้แต่ถึงอย่างไรเฟินเทียนก็คือเฟินเทียนเขาเพียงยืมพลังของราชาใต้พิภพไม่ใช่พลังที่แท้จริงของตนเองเขาไม่ใช่ราชาใต้พิภพตราบใดที่เขา อังมีร่างกายทักษะของข้าก็จะมีผลกับเขานอกจากนี้ทักษะนี้จะถูกปลดปล่อยออกมาโดยการผสานกันของแก่นพลังศักดิ์สิทธิ์ระดับเทพเจ้าฝ่าบาทข้าต้องขอบคุณท่านจริงๆหากท่านไม่ได้ช่วยพันธนาการเขาไว้ข้าก็ไม่มีทางใช้ทักษะนี้สำเร็จแน่เอาละตอนนี้เฟินเทียนน้อยเอ๋ยมีอะไรจะพูดหรือไม่ ราชาใต้พิภพกล่าวอย่างเย็นชาว่าเฟินเทียนเป็นเพียงหุ่นเชิดของข้าข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเจ้าจะสามารถควบคุมกฎเวลาแห่งการสร้างได้ทว่าก็น่าเสียดายที่สิ่งนี้อาจมีผลกับเฟินเทียนแต่ก็ไร้ประโยชน์กับข้าเจ้าสามารถดักจับสิ่งมีชีวิตได้แต่พลังทำลายล้างของข้าไม่ใช่สิ่งที่สามารถดักจับได้ด้วยกฎเวลาแห่งการสร้างที่อ่อนแอของเจ้าข้ายอมรับว่าข้าพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างไรก็ตามโลกใต้พิภพกำลังจะเปิดเส้นทางที่นำไปสู่แผ่นดินใหญ่วันที่ร่างที่แท้จริงของข้ามาถึงโลกใบนี้มันจะเป็นวันที่พวกเจ้าทุกคนถูกทำลายจนสิ้ นอเฟินเทียนเป็นหุ่นเชิดของข้าแม้ว่าเขาจะต้องตายเขาก็ต้องตายด้วยน้ำมือของข้า ขณะที่เขาพูดทันใดนั้นแสงสีเขียวสองดวงก็พุ่งออกมาจากร่างของเฟินเทียนน้อยวัย6 ขวบพวกเขาได้ยินเสียงสาดกระจายและศีรษะของเฟินเทียนก็ถูกระเบิดแสงสีเขียวสองดวงผสานเป็นหนึ่งเดียวในอากาศดูเหมือนว่ามันจะจดจ้องไปที่โจวเหวยชิงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะทำลายพันธนาการของกฎเวลาแห่งการสร้างและหายตัวไป หลังจากการหายตัวไปของเขาพลังทำลายล้างในอากาศก็หายไปเช่นกันศพของเฟินเทียนล้มลงกับพื้นเสียงดังตุ๊บหัวหน้าของหุบเขาอเวจีสีเลือดไม่มีโอกาสได้เอ่ยประโยคสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ โจวเหวยชิงและจักรพรรดินีพูดพฤกษามองหน้ากันพวกเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างขมขื่นแล้วเราชนะหรือแพ้เฟินเทียนมีพลังเพียง1 ใน 3ของราชาใต้พิภพแต่เขาก็ยังแข็งแกร่งขนาดนี้เราจะจัดการกับราชาใต้พิภพตัวจริงได้ยังไง จักรพรรดินีพูดพฤกษาถอนหายใจเราไม่สามารถกำจัดเขาได้ราชาใต้พิภพไม่ได้โกหกกฎเวลาแห่งการสร้างสามารถกักขังบุคคลที่มีร่างกายมีชีวิตเช่นพวกเราเท่านั้นอย่างไรก็ตามสิ่งนี้แตกต่างออกไปสำหรับเขาร่างของเขาประกอบขึ้นมาด้วยพลังแห่งการทำลายล้างและความเครียดแค้นเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายยิ่งไปกว่านั้นระดับปราณทำลายล้างของเขายังเหนือกว่ากฎเวลาแห่งการสร้างจากพลังแห่งการสร้างของเจ้ามากเว้นแต่ว่าเจ้าจะเข้าใจกฎแห่งการสร้างที่แท้จริงได้ไม่เช่นนั้นพวกเราทั้งหมดก็จะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เข้าใจกฎแห่งการสร้างที่แท้จริงมีวิธีไหนจะทำให้ข้าทำสำเร็จบ้างหรือไม่โจวเหวยชิงถามเสียงต่ำจักรพรรดินีพูดพฤกษาฝืนยิ้มนั่นเป็นไปไม่ได้มีเพียงคนเดียวที่ทำได้และเขาคือเทพเจ้าแห่งการสร้างหลังจากที่สร้างโลกทั้งใบเขาก็กระจัดกระจายตัวตนออกไปและไร้ซึ่งการดำรงอยู่อีกหากเจ้าฝึกฝนกฎแห่งการสร้างจนชำนาญแล้วเจ้าก็จะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างองค์ใหม่เจ้ายังสามารถทำลายทั่วทั้งแผ่นดินไร้ขอบเขตได้ด้วยการพลิกฝ่ามือแต่เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไงเทพเจ้าแห่งการสร้างไม่มีอยู่แล้ว โจวเหวยชิงตะลึงงันแล้วข้าควรทำยังไงดีเราไม่สามารถรอคอยความตายเฉยๆได้ท่านว่าไหม จักรพรรดินีพูดพฤกษาตอบว่าไปจากที่นี่ก่อน จากนั้นค่อยหารือกันต่อไปสิ่งเดียวที่เราทำได้คือช่วยกันเสริมพลังให้ผนึกบนประตูทางออกจากแดนใต้พิภพด้วยพลังปราณศักดิ์ของเจ้าการเสริมความแข็งแกร่งของผนึกจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องยากหากราชาใต้พิภพไม่สามารถทำลายผนึกและออกมาได้แม้ว่าเขามีพลังมหาศาลแล้วจะยังทำอะไรได้อยู่เล่าณตอนนี้เขาได้มาถึงระดับเปลี่ยนสวรรค์แล้วกล่าวอีกในหนึ่งคือเขาเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงอย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำลายผนึกอันมั่นคงที่สร้างขึ้นจากเลือดศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆนิกายได้อย่างง่ายดาย โจวเหวยชิงพยักหน้าเขาไม่ชอบความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมชะตากรรมของตนเองได้เช่นนี้เลยอย่างไรก็ตามในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือฟังคำแนะนำของจักรพรรดินีพูดพฤกษา รัศมีแสงบิดเบี้ยวกระพริบปลาบปลาบจากนั้นโจวเหวยชิงและจักรพรรดินีผู้สาพฤกษาก็ปรากฏตัวขึ้นมาจากความว่างเปล่าเมื่อพวกเขาเผยโฉมออกมาอีกครั้งจักรพรรดินีพูดพฤกษาก็กลับสู่สภาพดั้งเดิมในทางกลับกันโจวเหวยชิงก็กำลังถือศพของเฟินเทียนอยู่ในมือของเขานอกเหนือจากศพแล้วโจวเหวยชิงยังถือแก่นพลังสวรรค์ระดับเทพเจ้าสวรรค์ขั้นสูงสุดของเฟินเทียนเอาไว้อีกด้วย ยอดฝีมือแห่งภูเขาหิมะสวรรค์วังสวรรค์ไพศาลและนิกายไร้พ่ายอต่างยืนนิ่งด้วยสีหน้าไร้คำบะระยายเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะปั้นหน้าอย่างไรโจวเหวยชิงและจักรพรรดินีพูดพฤกษาเพิ่งหายตัวไปเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นทว่าในชั่วขณะต่อมาเมื่อพวกเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งเฟินเทียนก็กลายเป็นศพที่ไร้ชีวิตไปแล้ว หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเสียงโห่ร้องดังก้องกังวานก็ปะทุขึ้นในอากาศ หลังจากผ่านการต่อสู้อันยาวนานและประสบกับสถานการณ์ความเป็นความตายนับไม่ถ้วนสงครามครั้งนี้ก็จบลงในที่สุดและพวกเขาก็เป็นผู้ชนะคนสุดท้าย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องภรรยาของโจวเหวยชิงต่างก็พุ่งกระโจนเข้าหาเขาผู้ที่อยู่ใกล้เขาที่สุดคือเทียนเอ๋อซึ่งเคยมีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งก่อนเธอกอดโจวเหวยชิงเอาไว้แน่นผู้หญิงคนอื่นๆก็ไม่ได้ชักช้าเช่นกันพวกเธอต่างโอบล้อมโจวเหวยชิงไว้ด้วย ยอดฝีมือของสามมหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ขยับเข้ามาตีวงล้อมเขาด้วยเช่นกันพวกเขาได้แต่ถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อได้เห็นศพของเฟินเทียนที่ศีรษะระเบิดออกเมื่อได้นึกว่าความยากลำบากที่พวกเขาได้ข้ามผ่านสงครามได้สิ้นสุดลงในที่สุดและชัยชนะตกเป็นของพวกเขา ซ่างกวนเทียนหยางก็อดไม่ได้ที่จะถามเหวยชิงเจ้าทำได้ยังไงเฟินเทียน โจวเหวยชิงโอบแขนภรรยาของเขาและหัวเราะเบาๆท่านลุงนี่เป็นความลับข้าไม่สามารถบอกท่านได้ข้าบอกได้แค่ว่าเฟินเทียนตายแล้วจริงๆอย่างไรก็ตามทุกอย่างยังไม่จบเพียงเท่านี้ภัยคุกคามจากราชาใต้พิภพยังคงมีอยู่ เมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายของเขาความตื่นเต้นของเหล่าฝูงชนก็ลดลงอย่างมากภรรยาของโจวเหวยชิงต่างก็ปล่อยมือออกอย่างเขินอายก่อนหน้านี้พวกเธอคิดว่าตนเองจะสูญเสียโจวเหวยชิงไปแล้วจริงๆความเครียดแค้นทั้งหมดก่อนหน้านี้จึงกลายเป็นความวิตกกังวลอย่างไรก็ตามในขณะนี้พวกเธอต่างมองไปยังผู้คนที่ยืนอยู่ใกล้ๆและเห็นตงฟางหานเยว่ยืนอยู่เป็นอีกครั้งที่ความสุขบนใบหน้าของเหล่าภรรยาถูกแทนที่ด้วยความหึงหวง จักรพรรดินีพูดพฤกษากล่าวต่อเหวยชิงพูดถูกตอนนี้เรายังลดการป้องกันไม่ได้เราต้องรีบไปยังที่ปิดผนึกทางออกของดินแดนใต้พิภพเมื่อพิจารณาจากท่าทีมั่นใจของราชาใต้พิภพข้าเกรงว่าเขาจะสามารถทะลวงผนึกได้จริงๆถ้าปล่อยให้เขาเข้ามาในโลกของเราก็จะไม่มีใครหยุดเขาได้อีก ซ่างกวนเทียนอย่างมีสีหน้าเคร่งขรึมฝ่าบาทโปรดบอกข้าหน่อยได้ไหมว่าทางผ่านดินแดนใต้พิภพอยู่ที่ไหน จักรพรรดินีพูดพฤกษาเลื่อนสายตาของเธอลงและพูดว่าอยู่ตรงนั้น ทุกคนในปัจจุบันต่างจ้องมองไปยังใต้หน้าผาที่ซึ่งเคยเป็นที่อยู่ของภูเขาหิมะสวรรค์สร้างกวนเทียนอย่างมีท่าทีตื่นตกใจพี่สู้นี่มัน สู้อ้าวเทียนถอนหายใจและพูดว่าตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรอีกแล้วอันที่จริงภูเขาสวรรค์เคยทำหน้าที่ป้องกันทางออกของดินแดนใต้พิภพภรรยาของข้าเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ผนึกหลังจากที่นางให้กำเนิดเทียนเอ๋อ นางก็กลับไปเฝ้ายังผนึกโดยส่วนตัวแล้วข้าไม่เคยเห็นผนึกทางสัญจรของดินแดนใต้พิภพมาก่อนทว่านี้ก็คือทางเข้าจริงๆโจวเหวยชิงมองไปที่จักรพรรดินีพูดพฤกษาและถามว่าฝ่าบาท ตอนนี้เราควรทำอย่างไรดี หลังจากสงครามสิ้นสุดลงเมฆดำและความมืดบนท้องฟ้าก็หายไปเช่นกันแสงอาทิตย์ทอแสงส่องลงมายังพื้นมนุษย์อย่างไรก็ตามภูเขาหิมะสวรรค์กลับไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วและแม้แต่สวรรค์หมื่นอสูรก็ถูกทำลายลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง จักรพรรดินีพูดพฤกษาสัมผัสได้ถึงสายตาของทุกคนที่กำลังจดจ้องมาที่เธอหญิงสาวพลันเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าไม่มีประโยชน์ที่คนธรรมดาจะเข้าใกล้ประตูปิดผนึกเหวยชิงเจ้าไปกับข้าและเทียนเอ๋อทั้งเจ้าและเทียยนเอ๋อมีพลังปราณศักดิ์ที่แท้จริงมีเพียงเจ้าสองคนเท่านั้นที่มีความสามารถเสริมความแข็งแกร่งของผนึกข้าเป็นหนึ่งในคนที่สร้างตราประทับในตอนนั้นสายเลือดของข้าสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งของผนึกได้เช่นกันอย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปที่นั่นเจ้าต้องเพิ่มฐานการฝึกฝนของเจ้าเสียก่อนนอกจาก นี้เจ้ายังต้องฟื้นคืนจิตใต้สำนึกให้มังกรยักษ์ย้ายทั้งสองตัวด้วยสายเลือดจักรพรรดิมังกรเราจะเสริมความแข็งแกร่งของผนึกได้ง่ายขึ้น โจวเหวยชิงพยักหน้าและกล่าวว่าเอาหลังงั้นเรามาเริ่มกันเลย ผู้อาวุโสพูดพฤกษาทั้ง12คนได้นำตัวหุ้ยเหยาและต้าวซื่อมาหลังจากจับพวกเขาได้แล้วจักรพรรดินีพูดพฤกษาได้ใช้ปราณศักดิ์ธาตุชีวิตอันทรงพลังเพื่อทำให้พวกเขาหลับลึกชั่วคราวอย่างไรก็ตามรอยดำบนร่างกายของพวกเขาก็ยังคงไม่จางหายไป โจวเหวยชิงบินขึ้นไปเหนือศีรษะของหุ้ยเหยาก่อนแสงสีขาวนุ่มนวลกระพริบอยู่ในมือของเขาค้อนคู่ในตำนานได้ปรากฏกายขึ้นอีกครั้งเขตแดนดาราจักรยังคงติดอยู่ด้านบน เขาชี้ค้อนขนาดใหญ่ลงเหนือศีรษะของหุ้ยเหยาแสงสีขาวส่องผ่านเข้ามาและปราณศักดิ์อันบริสุทธิ์ภายใต้อำนาจของเขตแดนสวรรค์ก็ถูกส่งเข้าสู่ร่างกายของหุ้ยเหยา ทันใดนั้นร่างกายที่ใหญ่โตของหุ้ยเหยาก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงก่อนหน้านี้เฟินเทียนเป็นคนที่ควบคุมหุ้ยเหยาและต้าวซื่อไว้ตอนนี้เฟินเทียนตายแล้วจึงไม่มีใครควบคุมพลังปราณทำลายล้างที่สั่งการมังกรยักษ์ทั้งสองอีกเมื่อต้องต่อกรกับพลังปราณทำลายล้างบริสุทธิ์ของโจวเหวยชิงพลังปราณทำลายล้างก็ไร้ทางสู้โดยสิ้นเชิงใช้เวลาไม่นานก่อนที่รอยดำบนร่างของหุ้ยเหยาจะค่อยๆสลายหายไป ในอีกด้านหนึ่งเทียนเอ๋อก็กำลังทำสิ่งเดียวกันกับต้าวซื่อเพื่อขจัดพลังปราณทำลายล้างภายในร่างกายของเธอ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดโจวเหวยชิงก็ยังไม่ได้ลดความระมัดระวังลงทว่าเขากลับขมวดคิ้วเป็นปมเขาไม่ได้ยกค้อนขนาดใหญ่ในมือออกมันยังคงวางอยู่บนศีรษะของหุยเหยา ก็ไก่รอเรือรอเรือรอเรือหุยเหยาค่อยๆเปล่งเสียงคำรามต่ำๆออกมาเขาค่อยๆลืมดวงตามังกรขึ้นเมื่อการมองเห็นที่พร่ามัวของเขาชัดเจนเสียงคำรามของมังกรที่โศกเศร้าก็ปะทุออกมาจากปากของหุยเหยา ไม่ลูกๆของข้าอีกด้านหนึ่งเสียงครวญด้วยความเศร้าโศกของต้าวซื่อก็ดังขึ้นในเวลาเดียวกันมังกรขนาดมหึมาสองตัวส่งเสียงโหยหวนอย่างโศกเศร้าออกมาพร้อมกันทำให้เหล่ายอดฝีมือที่อยู่ในนั้นรู้สึกช้ำใจไปด้วย แม้โจวเหวยชิงจะพอรับรู้ได้ล่วงหน้าแล้วแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนักใจแม้แต่หุยเหยาและต้าวซื่อก็ยังตกเป็นทาสของหุบเขาอเวจีสีเลือดใครๆก็นึกภาพออกว่าพวกเขาจะทำอะไรกับลูกๆของมังกรทั้งสองบ้าง ในขณะนี้สิ่งเดียวที่โจวเหวยชิงทำได้คือใช้พลังปราณศักดิ์ที่อ่อนโยนของเขาเพื่อปลอบบรรเทาความเศร้าโศกในใจของหุยเหยาและต้าวซื่ออย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นไม่นานหุยเหยาและต้าวซื่อก็ค่อยๆสงบลงหุยเหยาเงยหน้าขึ้นและมองไปที่โจวเหวยชิงร่างใหญ่โตของเขาสั่นสะท้าน เหวยชิงพวกมันฆ่าลูกๆของข้าและใช้พวกเขาเป็นเครื่องบูชายันราชาใต้พิภพข้า โจวเหวยชิงก้มลงลูบหัวใหญ่โตของหุยเหยาอย่างนุ่มนวลสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คืออดีตจงเปลี่ยนความโศกเศร้าเป็นความแข็งแกร่งสหายของข้าพวกเราลายล้างหุบเขาอเวจีสีเลือดและข้าก็สังหารเฟินเทียนไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดของเราในตอนนี้คือการไปที่ประตูปิดผนึกดินแดนใต้พิภพและเสริมความแข็งแกร่งให้แก่มัน เพื่อให้ความปรารถนาที่จะมายังโลกของราชาใต้พิภพนั้นไม่สำเร็จผล